แข่งครบ สิบสอง ม้า รายชื่อผู้ขี่ม้า ม้าหมายเลขหนึ่งมีรับ
นะครับ มาถึงแล้วพร้อมนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ นับทองเป็นตัวนำที่โค้งปลายเก้านับทองเป็นตัวนำลัคกี้ฟอร์จูนตัวที่สอง เยลโล่วินตัวที่สาม ม้าไฟตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ นับทองตัวที่สอง เล็บทองตัวที่สามม้าไฟตัวที่สี่ที่โค้งป้ายเจ็ดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำติดตามไปด้วย นับทองต่อไปเป็นเล็บทอง และม้าไฟ ที่โค้งป้ายหกออกทางตรง นับทองและข้างนอกผ่านขึ้นไปตัวตัวนำม้าไฟและข้างนอกตัวที่สองขณะนี้ม้าไฟเป็นตัวนำแล้ว นี่ม้าไฟเป็นตัวนำติดตามไปด้วยนับทอง ต่อไปเป็นลัคกี้ฟอร์จูนและถิ่นสยาม มาออกแล้ว ขณะนี้ นับทองเป็นตัวนำที่โค้งปลายเก้านับทองเป็นตัวนำลัคกี้ฟอร์จูนตัวที่สอง เยลโล่วินตัวที่สาม ม้าไฟตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ นับทองตัวที่สอง เล็บทองตัวที่สามม้าไฟตัวที่สี่ที่โค้งไปเจ็ดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำติดตามไปด้วย นับทองต่อไปเป็นเล็บทอง และม้าไฟ ที่โค้งไปหกออกทางตรง นับทองและข้างนอกผ่านขึ้นไปตัวตัวนำม้าไฟและข้างนอกตัวที่สองขณะนี้ม้าไฟเป็นตัวนำแล้ว นี่ม้าไฟเป็นตัวนำติดตามไปด้วยนับทอง ต่อไปเป็นลัคกี้ฟอร์จูนและถิ่นสยาม